สวัสดีครับสวีดัตเราอยู่ที่โคกหนองนาชินโจวันนี้จะไปทำอะไร
วันนี้เรามาให้อาหารปลาที่โคกหนองนาชินโจนะครับ ตอนนี้ปลาน่าจะหิวมากเลย แล้วเราไม่ได้ให้อาหารปลามาหลายเดือนน่าจะถึงเดือน
ตอนนี้อาหารมันก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ
เฮ้ย ไม่ไม่ใช่นะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามาดู
นี่ตกมาแล้วไงเนี่ยได้กินแล้วไงเนี่ย
มื้อเย็นนี้ต้มยำปลาช่อนเพชรอยู่ไหนเอามาดูดิดูปลาดิ อยู่ไหนจินโจ
นี่ตัวเท่าขาเลย
ไหนไหนมาดูดิน้องไม่ดู
ปลาช่อนครับเนี่ยอยู่ในถัง
ไหนครับ ตอนนี้แม่ครัวก็ กำลังทำเตรียมเตรียมกับข้าวครับนี่
เลยมาอยู่นั่นแหละ
พริกตะไคร้ยาจิตเอามาให้ปลูกเองครับ
นี่เราจะทำแป้งซะกินเย็นนี้ครับ
พริก เดี๋ยววันนี้เจอเป๊ะซะ
ต้มยำครับ
เมนยูบอกว่าอยากทานอะไรครับเมนยูครับ เมนยูอยากทานอะไรครับวันนี้
นี่ครับ ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันไหนครับนี่ครับท่านผู้ชม
โอ้เลอะเลยครับ
เท่าท่อนโอ้โหท่อนแขนเมนยูใหญ่กว่าท่อนแขนนี่อืมเดี๋ยววันนี้เราก็ เราเราก็จะพาท่านผู้ชมไปให้อาหารปลากันครับ ดูว่าปลา มีเขาให้ทุกวันนะครับแต่ว่าเช้านี้เพิ่งให้ ครับ จินโจ เคาะเรียกมันหน่อยครับเคาะเรียกมันน่า อันนี้ลูกนี่นี่ นี่นี่นะตัวจินโจนี่เคาะเรียก เคาะเรียกสักพัก นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำให้ปลาคุ้นเคย เอา
อ้าปาก
อ่าปากท่านผู้ชมเห็นยังครับมาแล้วครับ เรายังไม่ให้แต่มาแล้วนี่ครับ เราหนีโควิดกันมาอยู่ที่ทุ่งนาครับเราไม่อยู่ในตัวเมืองครับ หลังจากครอบครัวเราฉีดยากันทุกคนแล้วยกเว้นชินโจครับ ชินโจไม่ได้ฉีดเนื่องจากชินโจอายุ ไม่ถึงสิบแปดครับเขาฉีดตัวยาตัวนี้ฉีด แค่อายุสิบแปดไม่เกินห้าสิบเก้าครับแต่ชินโจเลยอายุไม่ถึงครับ อาชินโจ เสร็จแล้วเราก็มาให้เบอร์ เบอร์กลางครับ นะครับ สามหนึ่งสี่สี่ครับ มีสามหนึ่งสามสี่ครับเล็กมากแต่ว่า เดี๋ยวชินโจให้ครับมาแล้วชินโจเฮ้ยเฮ้ยชินโจไม่เอาครับ เดี๋ยวค่อยๆให้ลูกตรงนี้ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้อะไรนะเออครับมาแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย มาแล้ว นี่ชินโจให้แล้ว มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม อาชินโจ เดี๋ยวจะไปดูชินโจนะครับให้ครับ อ่า มาแล้วท่านผู้ชม ก็ เรา ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับที่นี่ครับแต่น้ำลำตะคองก็เริ่มปล่อยขึ้นเยอะแล้ว ถ้าไม่ปล่อยก็อันตรายแล้วนี่มานะ เรานอกจากมีรำมีอาหาร แล้วเราก็จะมีฟางครับฟางเราจะทิ้งให้เขากินเป็นสิบก้อนนะครับ ทิ้งไว้ให้เขากิน ก็เป็นอาหารเสริมแล้วก็รำด้วยครับ อืม นี่ครับ อืม บางทีสองสามวันให้ทีอ่ะให้มันยูให้หน่อยมันยูให้หน่อยแล้ว ตักให้มันยูให้หนึ่งไม่ต้องให้เยอะครับลูก นี่ครับท่านผู้ชม มา อ่ามันยูช่วยให้หน่อยแล้ว มันยูอ่าให้ตรงนี้แหละลูกอ่า เนี่ยมาแล้ว เดี๋ยวเราให้ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ให้แค่กระหาย เพราะว่าต้องกินรำแล้วก็เอาหญ้าเยอะข้างบ่อให้กินด้วยครับ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งครับ เราก็กำลัง เรากำลังก็จะอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะขุด แล้วต่อท่อใต้ใต้ตัวบ้านนะครับต่อท่อไปให้ปลาวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับน้องเล็ก ครับ
สุดยอดครับ
ครับ
ปลาเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวปลาจะมีท่อตรงกลางครับเราฝังท่อไว้ครับ เราฝังท่อไว้แล้ว แล้วฝั่งนู้นเราก็จะเอาเปิดน้ำเวลาลำตะคองปล่อยน้ำมา นี่ครับท่านผู้ชม
ว่าต้องมีปลาตาย
เยอะครับนู่นอยู่นี่ พอแล้วน้องชินโจน้องเมนยูพอแล้วลูกโอเคเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันครับ ส่วนทางนู้นนะครับเนี่ยครับ เราก็จะมี อันนี้เป็นทุ่งนาอยู่เรายังไม่ได้ขุดนะครับเราจะขุดลงไปไม่เยอะเพราะว่า น้ำเยอะครับ นี่ครับ นี่ครับมาละ ก็จะขุดทางนี้ก็จะมีต่อท่อใต้ตัวบ้านให้ปลาวิ่งออกระหว่างบ่อนี้กับบ่อนี้ท่อระวางไว้ก่อนตั้งแต่ตอนทำบ้านแล้วครับ จริงๆเราไม่ได้คิดว่า น้ำจะอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ นี่ทุ่งนานะท่านผู้ชม เรายังไม่ได้ขุดบ่อเลยเป็นทุ่งนาครับ ตั้งแต่พี่อำนาจสว่างศรีมาทำทางครับ นี้ก็ขอบคุณ ท่านนายกเก๋ครับ เสียเก๋ครับ อบตคนใหม่ครับ ฝั่งนี้ฝั่งนู้นท่อครับ เสียวิชาเสียวิชาครับเจ้าของแมคโครก็ได้ขุดวางท่อมาจาก จากลำจากส่งคลองส่งน้ำที่ลำตะคองมาไว้นี่นะอันนี้เราจะขุด บ่อลงไปครับทำเราขุดบ่อก่อนส่วนอนาคตจะทำอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันดีกว่า ข้าวเช้าเราครับก็มีปลาโอเค ขอบคุณน้องกิ๊บครับ โอ้ยเด็กๆพอแล้วครับ วันนี้ก็ แตงกวาก็พี่สาวเอามาให้ครับปลูกเองครับเนี่ยครับ พื้นบ้านปลาก็ปลาทำ ท้องไร่ท้องนาครับ ชินโจเป็นจูมาพอแล้วลูกพอแล้วลูกกินข้าวนะ อ่ะโอเคครับล้างมือก่อนล้างมือ ล้างมือเป็นยูล้างมือลูก โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับแมนยู